ตายยาก
หวย
เอ้าหมวย เฮ้ย เดี๋ยวระวังจ้ะ
หมวยจะอาบน้ำมาแต่ฝักบัวบ้านพี่ต่อไม่ไหล
เหรอ
ไปช่วยดูหน่อยสิ
คนเรียกไอ้ตีสี่ตาคุณรู้ว่าผมคือใครปีศาจแจ็คเซ็ตจัดให้ว่าฟองฟอดคือผมเองว่าผมเป็นสายหื่นเพราะทุกๆคืนผมไม่เด็กข่าวมวยสวยตัวเล็กโอ้คนนี้แม่ของลูกตามถึงสุข
บทสรุปความรักของพี่เป็นต่อก็มาถึงทางตันแล้วนะครับ กับพี่ทิพย์ก็ดูว่าพี่เป็นต่อจะไม่รู้สึกเหมือนเดิมแล้วนะครับพอจะไปหาน้องญาดาเธอก็มีคนคุยใหม่เรียบร้อยแล้วครับผมก็คงต้องเป็นต่อไปใช่ไหม EP นี้มีการพบกันระหว่างพี่เป็นต่อกับพี่ทิพย์นะครับซึ่งไม่ได้เจอกันมาระยะหนึ่งเลยนะหลังจากเหตุการณ์นั้นตอนนี้ทั้งคู่ได้พูดคุยกันมีสาระสำคัญน่าพูดถึงอยู่นะครับยังมีเรื่องของพี่วอกกับคุณบุ๋มอีกที่ดูแล้วสายหื่นอย่างพี่วอกเนี่ยอยากจะกินคุณบุ๋มนั่นแหละครับแต่ด้วยเหตุผลอะไรและที่สุดแล้วจะลงเอยที่พี่ยมหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเราไปติดตามกันฮะถามเพื่อนๆก่อนนะครับว่ามีใครบ้างที่ติดตามรายการคุยกันต่อของเราทุก EP บ้างครับเพราะว่าไม่รู้จะไปดูเต็มๆที่ไหนเลยอยากทราบเรื่องราวแล้วดูติดตามเราตลอดลองคอมเมนต์ไว้หน่อยนะก่อนไปรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
หอมไปเถอะต่อ ถ้าอย่างนั้นไม่ยอมลงไปแน่ๆเลย
ขอเริ่มทางฝั่งพี่เป็นต่อก่อนนะครับพี่เป็นต่อมาพบกับพี่ทิพย์ที่มินิมาร์ทของน้องพอใจนะพูดคุยกันถึงเรื่องน้องพอใจ EP นี้เธอไม่ได้อยู่นะฮะมีการพูดถึงจากพี่ก๊อฟว่าเธอเนี่ยไปเที่ยวกับเพื่อนๆที่หัวหินนะฮะแต่เจมินดันมาเฉลยว่าจริงๆแล้วน้องพอใจเนี่ยไปเที่ยวกับหมอกล้อง ซึ่งไม่ได้บอกด้วยนะครับว่าไปกันกี่คนคิดว่าไม่น่าจะไปกันแค่2คนนะน่าจะมีเพื่อนคนอื่นไปด้วยแต่ว่าตอนนี้เราได้รู้เพิ่มแล้วนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างหมอกล้องกับน้องพอใจดูจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะไม่รู้ที่สุดแล้วน้องพอใจจะสรุปกับหมอกล้องหรือเปล่านะครับน่าจะลืมคันเทพไปแล้วมั้งมาที่เรื่องของพี่ทิพย์กับพี่เป็นต่อฮะทั้งคู่ชวนกันคุยอยู่ที่บนคอนโดครับผมคงจะขึ้นไปคุยเคลียร์เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นได้แล้วมั้ง เรื่องราวมันน่าจะราบรื่นอยู่นะครับแต่ว่าเจมินนี่สิดันไปรับเงินของน้องหมวยน้องหมวยที่เคยเป็นเด็กของพี่เป็นต่อเด็กเก่านะแหละครับเธอคนนี้เนี่ยชอบพี่เป็นต่อเอามากๆเลยนะเธอทั้งรักแล้วก็แสดงออกอย่างไม่ลังเลเลยนะครับและไม่มีปิดบังเรื่องอะไรสักอย่างเลยเธออาจจะเป็นเด็กของพี่เป็นต่อคนหนึ่งที่ดูเปิดเผยแล้วก็ hardcore มากที่สุดนะฮะ <laughs> แถมมีรสนิยมทางเพศที่โลดโผนด้วยนะคือเธอพร้อมจะมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่นพร้อมกับพี่เป็นต่อได้โดยเฉพาะเธอเคยชวนพี่เหมียวพี่สาวของเธอมามีอะไรกับพี่เป็นต่อพร้อมกันแบบ3คนนั่นแหละฮะ <laughs> hardcore ไหมล่ะ <laughs> เจมินดันไปรับเงินกับน้องหมวยมานะครับแล้วรับปากว่าจะให้เธอได้กินพี่เป็นต่อนะฮะแต่มันมีอุปสรรคตรงที่ว่าตอนนี้พี่เป็นต่อกำลังคุยกับพี่ทิพย์อยู่นี่สิพี่ทิพย์เริ่มเอ่ยปากพูดคุยเริ่มต้นด้วยคำว่าขอโทษพี่เป็นต่อนะฮะเรื่องราวที่ผ่านมามันทำให้พี่เป็นต่อน่าจะหนักอยู่นะซึ่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาเราเข้าใจพี่ทิพย์เป็นอย่างมากนะครับตอนแรกเราก็หงุดหงิดกับเธออยู่นะว่าเรารู้สึกว่า เธอไม่รู้โผล่มาจากไหนทำไมถึงทำให้พี่เป็นต่อต้องแบบกลายเป็นอย่างนี้มาเริ่มต้นตั้งแต่ที่เธอตั้งท้องมาจากต่างประเทศเธอไม่รู้ว่าพี่เป็นต่อกำลังจะขอน้องญาดาแต่งงานไอ้พี่ต่อนี่ก็ดีจัดเลยครับทิ้งน้องญาดามารับผิดชอบเด็กในท้องของพี่ทิพย์ฟังไปนี่อย่างกับนิยายน้ำเน่านะฮะแต่เรื่องราวมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่พอพี่ทิพย์แท้งลูกเท่านั้นแหละฮะหลายอย่างก็เปลี่ยนไปจนพี่ทิพย์ได้รับรู้ว่าก่อนที่พี่เป็นต่อจะมาคบกับเธอเป็นแฟนเนี่ยพี่เป็นต่อเคยจะขอคุณญาดาแต่งงานแล้วนะฮะเมื่อเธอรู้ความจริงเธอก็รู้สึกผิดเอามากๆแหละครับเธอก็พยายามจะเคลียร์ทุกอย่างแล้วนั่นแหละครับอยากให้พี่เป็นต่อสมหวังในรักด้วยเพราะเธอรู้ว่าพี่เป็นต่อเนี่ยหมดรักในตัวเธอแล้วนะครับและรักน้องญาดาเอามากๆแต่สุดท้ายน้องญาดาก็มีคนคุยไปเรียบร้อยแล้วครับเธอยิ่งรู้สึกผิดเอามากๆนะในช่วงเวลาระหว่างนั้นที่ทั้งคู่กำลังคุยกันอยู่น้องหมวยกับเจมินพี่ก๊อฟโผล่เข้าเข้าออกออกอยู่งั้นแหละครับคือเธอจะกินพี่เป็นต่อให้ได้เนี่ยแหละฮะเจมินก็ไม่รู้จะช่วยน้องหมวยยังไงถึงขั้นนะไปอาบน้ำรออยู่ในห้องของพี่เป็นต่อเลยนะครับเป็นไงอ่ะสมกับน้องหมวย hardcore ไหมฮะ <laughs> มาเที่ยวนี้ก็ใส่ผ้าเช็ดตัวสีขาวอีกแล้วนะครับเธอเข้ามานี่ทั้งกอดทั้งหอมพี่เป็นต่อนะแทบจะขี่คอพี่เป็นต่อเลยก็ว่าได้ครับเหมือนกับวิญญาณที่คอย <laughs> ตามจองล้างจองผลาญพี่เป็นต่อแล้วมั้ง <laughs> สุดท้ายเรื่องราวของน้องหมวยก็ไม่ได้กินพี่เป็นต่อหรอกนะครับเพราะพี่เป็นต่อไม่ได้เป็นสิงเหมือนสมัยก่อนแล้วนะแกคงอยากจะลงหลักปักฐานกับใครสักคนหนึ่งนั่นแหละครับแกก็เลยพยายามหาหนทางที่จะหนีน้องหมวยไปและแกก็ไปได้จริงๆนะ แต่บทสรุปตรงตอนนี้ผมอยากจะบอกเลยว่าความรักของพี่เป็นต่อกับพี่ทิพย์ตอนนี้ไม่มีความรู้สึกแบบผู้ชายผู้หญิงเหลืออีกแล้วนะครับคือไม่มีความเสน่หาในความรู้สึกของคนรักอีกแล้วนะเหลือแต่เพียงความรักระหว่างเพื่อนเท่านั้นซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่มันเกิดขึ้นแล้วนะเพราะเมื่อก่อนนี้แม้นพี่เป็นต่อจะมีคนอื่นมีผู้หญิงคนไหนอยู่ก็ตามแต่แกยังแอบหวงแอบห่วงแอบหึงพี่ทิพย์อยู่เสมอนะครับแต่ครั้งนี้มันไม่เหลือจริงๆแล้วดังนั้นพันธนาการแรกที่พี่เป็นต่อไม่สามารถตัดขาดได้ในตอนนั้นตอนนี้ขาดไปแล้วหรืออย่างเดียวก็คือโชคชะตาที่จะทำให้แกสมหวังในความรักได้หรือเปล่าพ่อแม่ตั้งชื่อผิดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ทำไมตั้งชื่อลูกเป็นต่อลูกก็เลยต้องเป็นต่อไป <laughs> ไม่รู้จะโทษใครดีนะครับก็เลยโทษพ่อแม่ซะเลย เราคงต้องติดตามกันนะครับว่าต่อจากนี้ไปเป็นต่อจะมีโอกาสได้คบกับใครไหมหรือน้องญาดาจะกลับมาสานสัมพันธ์กับพี่เป็นต่อได้หรือเปล่าก็คงต้องไปติดตามกันต่อไปนะครับ
เห็นไหมล่ะคะ บุ๋มบอกแล้ว อะไรที่บุ๋มอยากได้อะ บุ๋มก็ต้องได้
ส่วนอีกฉากหนึ่งนะครับเป็นเรื่องราวของพี่วอกเนี่ยได้ยินว่าน้องชมพูไปกินข้าวกับหนุ่มคนอื่นเลยรู้สึกหึงหวงฮะทั้งที่ไม่ได้เป็นอะไรกันแกไม่รู้จะทำยังไงเพราะไม่ได้เป็นเจ้าของกันไง <laughs> ก็เลยประชดน้องชมพูด้วยการจะไม่มีอะไรกับคุณบุ๋มเพื่อนๆน่าจะจำพี่บุ๋มได้ใช่ไหมฮะ พี่บุ๋มนี่เป็นเพื่อนรุ่นพี่ของเจมินตอนสมัยเรียนเธอ มีรสนิยมทางเพศในการแย่งแฟนคนอื่นนี่แหละจะรู้สึกฟินมากๆนะฮะ <laughs> แล้วก็เป็นไปตามที่คาดหวังนะฮะแกอยากจะกินพี่ยมมาโดยตลอดนะฮะเที่ยวนี้แกก็มาแบบนั้นแหละครับ พี่ว่าแกก็เลยจะประชดน้องชมพูด้วยการมามีอะไรกับคุณบุ๋มแต่งชุดลิงมาเลยนะแต่คุณบุ๋มเนี่ยจะให้เธอกินก็ได้แต่เธอมีข้อแลกเปลี่ยนครับต้องให้พี่วอกเนี่ยพาพี่ยมมาให้แกกินถึงที่ก่อนซึ่งพี่วอกแกอยากกินคุณบุ๋มฮะแกก็เลยมาวางแผนกับพี่อู๊ดเพื่อจะเอาพี่ยมไปให้คุณบุ๋มกินแต่พี่ยมแกรู้ครับแกรู้ทันตั้งแต่แรกแล้วแหละทำเป็นมายุว่าจะให้กินคุณบุ๋มแกก็เลยวางแผนซ้อนสุดท้ายคนที่ได้กินคุณบุ๋มไม่ใช่พี่ยมครับกลายเป็นพี่วอกครับได้กินคุณบุ๋มก็เลยแม่เสียใจพี่ยมนี่สงสัยของแกเลี่ยมทองนะฮะมีแต่คนอยากจะกินของแกแต่สุดท้ายก็ไม่ได้กินด้วยนะทั้งหมดก็เป็นต่อ EP ที่ 20 นะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
ลูกชายตายิ้มแห่งบ้านโคกไม้แดง อาไก่BKL ค่าตัวโคตรแพง เรื่องดีไม่เคยทำจำได้แต่เรื่องชั่ว กูร้องประกาศให้ทั่ว ว่าคนชั่วเจ็ดแผ่นดิน